ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะครับของ Tractor รุ่น ที เอส สองสี่สอง ดี นะครับคือแบตเตอรี่ที่มาคู่ตัวรถเนี่ย จะเป็นแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับ ยี่สิบสี่ แอมป์นะครับ
สิบสองโวลต์ นี่นะคะ
นะครับ อ่าตัวเวลามันตั้งอยู่ในรถเนี่ยก็คือสายขั้วบวกขั้วลบเนี่ยก็จะโดนบังคับอยู่แล้วนะครับฉะนั้นแล้วไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะใส่ผิดใส่ถูกนะครับก็คือสายดำสายแดงเป็นขั้วบวกขั้วลบบังคับอยู่แล้วนะครับอย่างสมมุติในกรณีที่ลูกค้าบางท่านอาจจะยกแบตเตอรี่ออกมาเพื่อไปชาร์จนะครับเวลากลับมาใส่เนี่ยก็สามารถที่จะใส่ได้ง่ายๆเหมือนเดิมตรงนี้นะครับ ทีนี้อีกกรณีหนึ่งนะครับในกรณีที่แบตเตอรี่อาจจะผ่านอายุหมดอายุการใช้งานแล้วลูกค้าอาจจะ หาซื้อเทียบนะครับก็แนะนำเป็นแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ขั้นต่ำเนี่ยขอเป็นสัก ยี่สิบ แอมป์ขึ้นไปนะครับก็สามารถใช้ได้แล้วก็เอาให้บล็อกเนี่ยสามารถวางลงไปได้แน่นหนานะครับตรงนี้
มันเหมือนก็อาจจะนูนขึ้นมาอีกนิดนึงได้เนาะ
ใช่อาจจะสูงกว่านิดหน่อยได้ครับแต่ว่าขอให้ให้ให้วางลงตรงนี้ได้มั่นคงนะครับเวลาเราใช้รถเวลาเราไปขับเนี่ยก็คือไม่ให้มัน หลุดออกมาจากตัวตัวบล็อกมันแค่นั้นเองนะครับ
สองโวลต์ยี่สิบสี่แอมป์นะคะ